กาโนรักคุณสวัสดีครับผมเภสัชกรณัฐวัฒน์จิโรจน์พงศ์ครับวันนี้เราจะพูดถึงเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย นะครับ นะเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแต่ว่ามีประโยชน์อย่างใหญ่หลวงเลย <laughs> นะครับนั่นก็คือหัวข้อที่มีชื่อว่ามอคค่ามีดีวงเล็บอะไร นะครับมอคค่ามีดีวงเล็บอะไรนะบางคนรู้แล้วแหละแต่ว่าผมอยากจะขยายความเพิ่มเติมเผื่อว่าใครเปิดมาฟังคลิปนี้จะได้มีความมั่นใจมากขึ้นคุณเคยสังเกตไหมครับว่าอะไรก็ตามแต่ที่เราได้นำเสนอไปเรื่องเกี่ยวกับระบบฮอร์โมนเพศหญิงไม่ว่าจะเป็นปัญหาซิสในเต้านมปัญหาเกี่ยวกับวัยทองเกี่ยวกับกระดูกพรุนเกี่ยวกับมดลูกต่างๆพวกนี้นะครับเรามักจะแนะนำให้ ผู้ป่วยนั้นดื่มกาแฟมอคค่า นะเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าในกาแฟมอคค่านะครับมันมีส่วนประกอบของสองสิ่งหลักๆนั่นก็คือกาแฟและช็อกโกแลตทีนี้ทั้งกาแฟทั้งช็อกโกแลตเนี่ยครับมันก็จะมีสารเราเรียกเป็นภาษาไทยนะว่าพฤกษเคมีหรือ สารออกฤทธิ์ที่มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราเนี่ยที่มันอยู่ในไอ้เจ้ากาแฟกับช็อกโกแลตนะบางคนพอพูดถึงกาแฟกับช็อกโกแลตเนี่ยนึกถึงแต่คาเฟอีนอย่างเดียวเลยนะครับนะมันมีตัวอื่นที่มีประโยชน์ด้วยนะครับไม่ใช่มีแค่คาเฟอีนอย่างเดียวนั่นก็คือมันก็จะมีสารพวกพฤกษเคมีตัวอื่นๆอย่างเช่นพวกฟลาโวนอยด์นะครับนะหรือว่าเป็นพวกฟีโนลิกอะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะมีผลในเรื่องของการปรับสมดุลเรื่องฮอร์โมนได้ดีทั้งกาแฟแล้วก็ทั้งโกโก้หรือช็อกโกแลตเลยเพราะฉะนั้นเมื่อเอา2ตัวนี้มารวมกันในกาแฟ ซองเดียวกันมันก็เท่ากับว่ามีผลนะฮะในเรื่องของการปรับสมดุลเรื่องฮอร์โมนเนี่ยที่ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นเสริมเพิ่มเติมประสิทธิภาพตรงนี้มากขึ้นมากกว่าการกินกาแฟ หรือกินช็อกโกแลตอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้บริษัทเขาก็เลยมีออกตัวสินค้าที่เป็นกาแฟมอคค่ามาแล้วก็เป็นตัวที่คนชอบมากเลยฮะโดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ในวัยพวกนี้วัยทองหมดประจำเดือนไปแล้วหรือว่าคนที่อยากกินกาแฟแล้วก็อยากได้รสชาติที่มันเหมือนกับเน้น หวานมันจริงๆมันก็ไม่ได้หวานมากนะแต่หมายถึงคือถ้าเทียบกับกาแฟดำแน่นอนมันก็มีน้ำตาลใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากกินแบบหวานมันหอมกรุ่นนะครับนะกินกาแฟร้อนแก้วโตๆหน่อยแบบนี้มอคค่านี่ตอบโจทย์มากดื่มทุกวันเนี่ยก็จะทำให้ผิวพรรณดีหน้าตาสดใส นะครับช่วยเกี่ยวกับเรื่องถ้าผู้หญิงที่ยังไม่ได้เป็นวัยทองอะนะเป็นคนที่แบบยังอยู่ในวัยมีประจำเดือนเนี่ยการกินมอคค่าต่อเนื่องกัน1กล่อง2กล่อง3กล่องเนี่ยมันก็จะทำให้สามารถแก้ไขในเรื่องของประจำเดือนได้ด้วยนะครับสามารถที่จะปรับให้การมีรอบเดือนบางคนเวลาที่เขาจะมีรอบเดือนเขาจะปวดท้องนะฮะบางคนรอบเดือนมามากเกินบางคนมาน้อยเกินเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยปรับได้นะแต่ว่ามันจะต้องดูปัญหาด้วยนะฮะถ้าปัญหาที่เป็นเยอะเนี่ยดื่มกาแฟอย่างเดียวมันไม่ได้นะ <laughs> มันต้องทานยาด้วยนะฮะอันนี้ต้องอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลตามความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ว่าคือโอเครู้แหละว่ากาแฟมันดีแต่ว่ามันก็จะต้องมีเหตุผลตรงอื่นเพิ่มขึ้นมาด้วยถ้าปัญหามันไม่ได้มีแค่เล็กๆน้อยๆอันนี้รวมทั้งคนที่ รอบเดือนเขาอาจจะปกติแต่เขาอาจจะมีฝ้ามีกระผิวแห้งมากแบบนี้เนี่ยเราก็ให้เขาดื่มกาแฟได้เพราะว่าคนหนุ่มสาวบางคนเนี่ยเขา พอพูดถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารปั๊บหรือว่าตัวยาบำรุงดูแลสุขภาพบางทีเขาไม่สนใจเท่าไหร่เขาสนใจแค่โอ้ฉันอยากดื่มกาแฟอร่อยนะครับฉันอยากจะใช้ครีมที่ทาแล้วหน้าขาวนะส่วนมากคนที่เป็นวัยรุ่นก็จะให้ความสนใจที่เป็นกระแสแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะแนะนำคนได้หลายกลุ่มคุยกับคนได้หลายกลุ่มพูดกับคนได้หลายกลุ่มแต่ถ้าเราพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับก็สามารถที่จะส่งคลิปนี้ให้เขาดูได้นะครับหรือว่าอาจจะพาเขาแนะนำเขาให้รู้จักกับบริษัท Gano Excel สำนักงานใหญ่ก็ได้หรือว่าสำนักงานสาขาต่างๆของเราก็ได้นะครับบริษัทยินดีที่จะเดินเคียงคู่กับท่านวันนี้ผมเภสัชกรณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงศ์ต้องล่ำลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะถ้าชอบคลิปเหล่านี้เห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับเห็นว่ามันน่าจะเพิ่มโอกาสในการที่คนที่เรารักเนี่ยจะได้ดูได้เห็นแล้วมีประโยชน์ต่อเขาเราก็กดแชร์กดติดตามนะครับกดไลค์จะขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับกาโนรักคุณสวัสดีครับ